สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงานแก้ไขปัญหาระบบเกียร์ใน Ford Fiesta นะครับ Ford Fiesta นั้นเราทำกันบ่อยแล้วนะ เราจะมีหลายๆเคสหลายๆคลิปที่เราทำออกไปนะ แต่คลิปนี้ก็จะมีการแปลกๆมานะคือ คันนี้สตาร์ทเครื่องเวลาเร่งเครื่องยนต์นะฮะสั่นทั้งคันเลย สั่น สถานเข้าไปด้านในเลยนะยังไม่ได้ใส่เกียร์อะไรทั้งนั้นนะเร่งตัวเปล่า
ใจเกียร์ก็เรียนออก
สั่น นะออกตัวสั่นไหม
ออกตัวสั่นนี่
ออกตัวก็สั่นตัวเปล่าสั่นไหม
เปล่าสั่น
อ้าวตัวเปล่าไม่สั่นนะฮะ
ออกตัวมันสั่น
ออกตัวสั่น ออกตัวสั่นนะฟังใหม่นะครับผมออกตัว แล้วสั่นนะครับ
อ่านคิดลงให้
เร่งตัวเปล่าไม่สั่นนะ สื่อความหมายผิดนะครับ ขอแก้ นะเพราะว่า ทีมงานเราเป็นคนเช็คนะครับ ตอน FC โทรมาหาเรา บอกรถสั่นนะก็ตรวจเช็คดูนะครับ ปัญหาเกิดจาก เกียร์ นะ ในเฟสต้า รุ่นนี้นะเราจะทำการยกเกียร์ลงมานะครับ มาดูนะนี่เราไปจัดโช้คมาแล้วหนึ่งคู่นะครับ อาการสั่นเพราะอะไรไม่รู้นะ <laughs> ไปจัดโช้คมาแล้วหนึ่งคู่ ไหนมาดูด้านนี้ดิ นี่ชัดเจนนะครับไม่หายนะเปลี่ยนโช้คมาแล้วก็ไม่หายนะครับ รู้เรื่องเราจัดการให้นะครับ ตอนนี้สอบถามไปสอบถามมานะฮะ ยังไม่เคยผ่านมือชายมาเลยนะครับเดิมๆ standard เลยนะกล่อง TCM ตรงนี้ ยังไม่เคยโดนรื้อหรือถอดนะครับ นี่ตำแหน่งที่ R switch นี่ แล้วก็ตำแหน่งเซ็นเซอร์พวก turbine A turbine B นะอยู่ด้านหลังนะฮะที่สอบถามกันมานะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะ อยู่ด้านหลัง เวลาถอด แนะนำ ให้ยกลงทั้งสายไฟนะฮะ อย่าพยายามถอดปลั๊กสายไฟเอานะครับ ถอดเฉพาะที่จำเป็นนะฮะในรุ่นนี้ เอา รื้อลงมาแล้วสำหรับเกียร์ลูกนี้นะครับที่เป็นปัญหานะเห็นคราบสนิมไหม ชัดๆเห็นไหม ชัดๆอันนี้น่าจะ ลุยน้ำมานะฮะ นี่นะ อันนี้ออกตัวสั่นนะไม่เกี่ยวกับเกียร์กระตุกกระโดดอะไรนะ ออกตัวแต่สั่น เกียร์หนึ่งนี่ออกสั่นเลยนะ น้ำเข้าเป็นปัญหานะครับ ก็ ดูชุดคลัตช์ด้วยนะ อันนี้เราประเมินร่วมไปนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับ ตรงนี้นะเราจะล้างทำความสะอาดนะฮะ หน้าที่ลูกปืนลูกเลื่อนเขาสัมผัสต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ ครับส่วน สายไฟที่บอกนะพยายามอย่าถอดนะครับ พยายามอย่าถอด มอเตอร์นะ ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่งั้นจะเป็นปัญหานะครับผม ดูตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เลยปัญหาหลักๆที่
นี่ครับมาดูตัวปัญหาครับนี่ครับ
ชุดคลัตช์ นะฮะนี่เขาเรียกชุดคลัตช์นะครับ ตัวนี้ทำให้ออกตัวสั่นนะฮะ เหมือนรถเกียร์ธรรมดาเรานะครับอันนี้มันก็เกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ใช้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานแทนนะครับ เปรียบก็เหมือน บาทาเรานั่นเองนะเหยียบเข้าเหยียบออกปล่อยเข้าปล่อยออกนะครับ ประมาณนั้นนะฮะตัวนี้เป็นตัวกด ก้ามปูนะยกกดแทนเท้าเรานั่นเองนะ จึงทำให้มันเกิดปัญหาบ่อยในรุ่นนี้คือ สมองเกียร์ตัวนี้นี่เองนะฮะ ตัวนี้จัดการ ใส่อะไรชุดใหม่ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบเสร็จยกเข้าไปบนรถแล้วไปลองกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะการประกอบเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม mark เมิร์กดูให้ดีนะให้ตรงนะครับ
เพื่อ หยอกหยอก รับรถไปแรงเออเร็วๆนะช้าง
เดี๋ยวบ่ต้องมาเรียกนี่
ซ่อมเจต้านะวันเดียวจบนะฮะที่ร้านของเรานะครับรอรับได้เลยนะฮะ
รับได้เลย
เฮ้ยจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ส่วนมากนี่ FC โทรมาสอบถามไฟเรื่องไฟเด้งไฟเฟืองโชว์เด้งเงี้ย ส่วนมากเลยนะฮะ เราบอกให้นำรถเข้ามาตรวจสอบก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรเสียหายนะฮะ จับโค้ดขึ้นมาอาจจะเป็นมอเตอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นก้ามปูข้างในก็ได้นะฮะหรือจะเป็นชุดคลัตช์ตัวนี้ติดขัดก็ได้นะ นี่มีฝั่งมอเตอร์ AB นะฮะซ่อมตามโค้ดจบแน่นอนนะครับผม ใส่เกียร์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เช็ครายละเอียด ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ จ้ะตอนนี้ทีมงานกำลังทำการเลื่อนนิ่ง รถคันนี้อยู่นะเรียนรู้ เกียร์นะ สตาร์ทเครื่องยนต์มานิ่งนะ แต่ว่าคันนี้ออกตัวสั่นนะต้องระวัง นะให้ดี มันจะมีจุด mark สำคัญอยู่ ตรงไฟวินนะครับเวลาใส่ต้องสังเกตให้ดีนะ เร่งเครื่องขึ้นมาอาจจะสั่นได้นะผมบอกไปหลายคลิปนะกับ mark ตรง ไฟวินนะฮะระหว่าง ลูก คลัตช์นะฮะ จะมีหัวสามเหลี่ยมกับน็อตนะฮะเสียบเข้าตรงจุดให้ตรงนะฮะไม่งั้น ต้องถอดไดสตาร์ทและตั้ง mark ใหม่นะครับผม ระวังให้ดีนะครับกับการประกอบในรถยนต์เฟียสต้ารุ่นนี้นะครับผม อันนี้ <coughs> เดี๋ยวให้ทีมงานเราวิ่งทดสอบทดลองนะฮะหลังจากทำการโปรแกรมเสร็จนะฮะ กับคลิปนี้นะฮะจบงานแล้วนะ วิ่งเสร็จก็จะส่งโทรนัด FC มารับรถเลยครับ จบภายในวันเดียวนะครับกับการ ซ่อมเกียร์นะฮะ ปัญหาที่เจอของคันนี้คือหนึ่ง ชุดคลัตช์ติดขัดนะฮะแล้วก็ก้ามปูเป็นปัญหานะฮะจัดการแก้ไขให้แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะในช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ